สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft นะคะ เราจะมาพูดเรื่องรายงาน Session ใน POS Odoo กันค่ะ รายงาน Session ใน POS นะคะ ก็คือรายงานที่ใช้ในการติดตามการเปิดแล้วก็ปิดรอบขายของพนักงานแต่ละวันค่ะ โดยจะแสดงข้อมูลธุรกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในรอบนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นยอดเงินสด ยอดบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าจะเป็นรายการคืนเงิน รายการยกเลิก รวมถึงพนักงานที่รับผิดชอบใน session นั้นด้วยค่ะ ซึ่งรายงานนี้ช่วยให้ผู้จัดการหรือว่าเจ้าของร้านนะคะ เห็นภาพรวมของการทำงานในแต่ละรอบอย่างครบถ้วน ทำให้ตรวจสอบยอดขายได้อย่างชัดเจนและง่ายยิ่งขึ้นค่ะ และความสำคัญของรายงาน session นะคะ ก็คือช่วยให้ธุรกิจเนี่ยควบคุมเงินสดได้อย่างแม่นยำ เพราะว่าข้อมูลในรายงานค่ะ จะระบุทั้งยอดเริ่มต้นของลิ้นชักเงินสด รายการขายทั้งหมด แล้วก็ยอดเงินตอนปิดรอบ เพื่อช่วยตรวจสอบความถูกต้องว่าตรงกับยอดในระบบหรือไม่ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังใช้ตรวจสอบผลการทำงานของพนักงานในแต่ละกะ เช่น ใครขายได้เท่าไหร่ และมีรายการผิดปกติหรือไม่ ทำให้ธุรกิจค่ะสามารถติดตามการทำงานอย่างโปร่งใส ลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดหรือการทุจริตได้ และรายงาน session นะคะ ได้มีการอัปเดตให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยหน้า ยู ไอ แบบใหม่ที่เรียบง่าย แล้วก็อ่านข้อมูลได้ชัดเจน ระบบสามารถเรียกดูข้อมูล session ได้รวดเร็วกว่าเวอร์ชันก่อน และมีตัวกรอง เพื่อแยกดูข้อมูลตามช่วงเวลา สาขา หรือว่าพนักงานขายได้ด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะยังสามารถ Export รายงานเป็น Excel หรือ พี ดี เอฟ ได้ทันที พร้อมรายละเอียดธุรกรรมที่ครบถ้วน ทำให้สะดวกต่อการตรวจสอบจัดเก็บเอกสารตามมาตรฐานของบัญชีได้เลยค่ะ และการที่หมั่นคอยดูรายงาน session อย่างต่อเนื่องนะคะ จะช่วยให้ธุรกิจบริหารร้านค้าได้อย่างแม่นยำขึ้น ทั้งในด้านการปิดรอบยอดขาย การควบคุมเงินสด และการตรวจสอบยอดที่ผิดปกติค่ะ ช่วยลดความคลาดเคลื่อนระหว่างยอดเงินในระบบกับยอดเงินจริง อีกทั้งยังเป็นประโยชน์ต่อการประเมินผลงานพนักงานแต่ละคนนะคะ รวมถึงเป็นข้อมูลประกอบการปรับปรุงกระบวนการขาย หรือวางแผนกระจายกะพนักงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้อีกด้วยค่ะ เมื่อเราต้องการดูรายงาน session นะคะ สามารถมาที่เมนู Reporting แล้วก็เลือก Session Report ได้เลยค่ะ แล้วเขาจะให้เราเลือกตัว POS Session ที่ต้องการดูนะคะ ก็จะแบ่งเป็นตามแต่ละ Session ค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเลือก Session ที่ต้องการดูได้เลยค่ะ อย่างในหน้านี้ก็จะเห็นข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆนะคะ ว่า Session ไหนใครเป็นแคชเชียร์แล้วก็เปิดปิดเมื่อไหร่ แล้วก็ยอดเงินเท่าไหร่นะคะ และในกรณีที่ session นั้นนะคะ มีแคชเชียร์มากกว่า หนึ่ง คนนะคะ ตัวรายงานก็สามารถแยกตามพนักงานแต่ละคนได้เลยค่ะ และเมื่อเข้ามาดูในหน้ารายงานนะคะ ก็จะเห็นข้อมูลตามวันที่และเวลาที่เราได้เลือกไว้ค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลนะคะในฝั่งของเซลล์ว่ามีการขายสินค้าอะไรบ้าง เป็นยอดจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ยอดรวมแบบ total เท่าไหร่นะคะ รวมไปถึงภาษีนะคะ ก็จะมีการแยกออกมาแล้วก็รวมเข้าไปให้ดูด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ discount ในส่วนของส่วนลดนะคะ แล้วก็มีการสรุปในส่วนของ session control ให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีการแสดงยอดเงินนะคะ ตั้งแต่การเปิดลิ้นชักขาย ระหว่างขาย แล้วก็ตอนที่เราปิดลิ้นชักขายสรุปยอดด้วยค่ะ และสินค้าตัวไหนที่มีบาร์โค้ดนะคะ ก็จะขึ้นมาในหน้ารายงานแบบนี้ ซึ่งก็สามารถสแกนดูได้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรายงาน session นะคะ ที่เราสามารถดูรายละเอียด แล้วก็สามารถ Export นำข้อมูลออกไปวิเคราะห์ต่อด้านนอกได้ด้วยค่ะ